สามสอง
จดหมายถึงเบล พี่ยังคงจำวันแรกที่เราสองคนได้คุยกัน ผ่านทางโลกโซเชียลได้ดี ผู้ชายเจ้าชู้คนหนึ่ง กับผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง เราสองคนรู้จักกันในนั้น แต่พี่ไม่คิดเลยว่า เหตุการณ์นั้นมันจะคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ เบลครับ พี่ขอบคุณเบลมากนะครับ ที่ยอมให้พี่ได้เดินเข้าไปในชีวิตของเบล ถึงแม้ว่าในบางครั้งพี่อาจจะมีเหลวไหลไปบ้าง แต่เบลก็ทำให้พี่รู้ว่า ความรักที่เบลมีให้พี่นั้น มันมีค่ามากกว่าอื่นใด เบลรักพี่ ให้โอกาสพี่ ให้อภัยพี่ รักพี่แบบไม่มีเงื่อนไข เบลทำให้ผู้ชายเจ้าชู้คนหนึ่ง เปลี่ยนแปลงตัวเอง และรู้จักคำว่ารัก ว่าที่แท้จริงแล้วมันเป็นเช่นไร เราสองคนผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย มีทั้งเรื่องราวดีๆ และเรื่องราวร้ายๆ แต่คนที่เดินอยู่ข้างพี่ก็ยังคงเป็นเบลคนเดิม ไม่ไปไหน พี่ดีใจนะครับที่วันนี้คนที่เดินอยู่ข้างพี่คือเบล พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าข้อดีของแต่ละคนคือแรงดึงดูดที่ทำให้เราสองคนอยากที่จะรู้จักกัน แต่การเข้าใจและยอมรับในข้อเสียของกันและกันเท่านั้น ที่ทำให้เราสองคนไม่เดินหนีจากกันไปไหน สำหรับพี่ คำว่าคู่ชีวิตไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่เป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างสมบูรณ์ พี่เชื่อแบบนั้น และนับจากนี้ไป ไม่มีแล้วกับคำว่าผู้ชายเจ้าชู้สำหรับพี่ จะมีแต่คำว่าสามีที่รัก และซื่อสัตย์ต่อภรรยาของเขาตลอดไป เบลครับ แต่นี้ต่อไป พี่ขอดูแลที่เหลือทั้งหมดของชีวิตของเบลนะครับ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น
รักเบลนะครับ
จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย
รักเบลนะรู้เปล่าไม่เขินนะครับรู้ไหม
ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน
สวัสดีครับเอจีอาร์ครับสวัสดีครับ
จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู
เซอร์ไพรส์อ่ะขอบคุณนะพี่โอ้โหเซอร์ไพรส์อ่ะเซอร์ไพรส์มากขอบคุณครับ
วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร
ขอบคุณมาก
ผมขอกล่าวว่างานมงคลสมรส นั้นแปลว่างานแห่งความสุข ที่คู่รัก พร้อมใจกันเพื่อความสุขความเจริญ มงคล แปลว่าความสุขความเจริญ สม แปลว่าความพอเหมาะพอดีกัน พร้อมเพรียงกัน รส แปลว่า ความยินดีพึงใจต้องการที่เรามากันในวันนี้เพราะเรานั้นให้เกียรติแก่คู่บ่าวสาวที่ มีรักเดียวใจเดียวต่อกัน
เห็นบอยมาก็ คือ ว่า เป็นเด็กที่มีความกตัญญูรู้คุณ เป็นเด็กที่ ดูแลครอบครัวได้ดี เห็นเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารักลูกเรา เราก็คิดว่า จะฝากชีวิตลูกสาวเราไว้กับเขาได้ ก็หวังว่า ลูกทั้งสองคนจะครองคู่อยู่ด้วยกันตลอดไป ขอให้มีความสุขค่ะ
ขอให้มีความสุข ขอบคุณครับ
I will be brave. I will not let anything take
ดีใจกับการคบนะครับ
away
ที่ทั้งสองได้
standing in front
แต่งงานกันอย่างสมเกียรติ แล้วก็ขอให้ ลูกทั้งสอง ครองรักกันไปนานๆแล้วก็ ให้ครอบครัวมีความสุข ชีวิตคู่ เราเหมือนกับการเดินทาง เมื่อเราไปด้วยกัน เรามีอะไร ที่ติดขัดอะไรแล้วก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหา ก็ขอให้ รู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณแขกทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมงานค่ะ
ภาพความรักครับ นะครับเพราะว่า พี่บอยกับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวพี่บอย รักกันมากนะครับ รักกัน
คือทุกคนเนี่ย
อะไร
ยังไม่ค่อยทราบว่าพี่
ก็ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็มองหน้ากัน แล้วก็บอกกันว่า คนคนนี้ ความเรื่องของฉันเอง เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตของคุณเลย แค่นี้ค่ะ ขอให้ รับผิดชอบชีวิตของคุณทั้งคู่ ไปตลอดชีวิต
ขอบคุณมากมากครับโอ้โห
น้องทั้งคู่นะคะ มีความสุขนะคะในชีวิต อันนี้คือการเริ่มต้นของชีวิตครอบครัวแล้วนะคะ มีอะไรก็คุยกันเนาะถ้อยทีถ้อยอาศัยคุยกันนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ พี่จะรอดูตัวเล็กของน้องสองคนนะจ๊ะ
นั้นก็ ประคับประคองกันนะครับ แล้วก็รักกันมากๆแล้วก็ พี่คิดว่า ในยามที่ไปเที่ยวหรือไปไหนก็แล้วแต่ อย่างน้อยๆพวกพี่ก็จะได้ร่วมเดินทางมาด้วยเพราะว่าคือเราเป็นพี่น้องกัน นะครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบพระคุณครับทางคุณพี่น้ำ
I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand
เบลขอขอบคุณความเสมอต้นเสมอปลายที่พี่บอยมอบให้ ขอบคุณที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความรักของเรา เบลเคยบอกพี่บอยว่า พี่บอย ไม่ต้องกลัวนะ จากเนี้ยตลอดไปอ่ะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตก็แล้วแต่ จะอีกสี่สิบห้าสิบปี เบล คนนี้ก็จะยืนอยู่ข้างๆพี่บอย ทุกครั้งที่พี่บอยหันมา
จริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้ครับเพราะสิ่งที่มันสื่อออกมานั้นเนี่ยมันคือออกมาจากความรู้สึกเราสองคน ผมก็เขียนจดหมายหาเขาครับผมเก็บจนมันเปียกหมดแล้วครับ แต่จริงๆแล้วผมไม่ต้องใช้มันก็ได้เพราะผมเป็นคนเขียนมันออกมาเอง ถ้าผมพูดถึงเขาเขียนจดหมายถึงเขา ผมก็ต้องเริ่มตั้งแต่ ที่เรารู้จักกันแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้ เราสองคนนั้น อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าก็คือการยอมรับซึ่งข้อเสียของแต่ละคน เราคุยกันแล้วว่าเรายอมรับซึ่งกันและกันณจุดนั้น นะครับ ขอบคุณครอบครัวเบลครับ ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อ ขอบคุณพี่บี ขอบคุณทุกคนนะครับ ครอบครัวของเบล ที่ ไว้ใจผมนะครับ แล้วก็ ผมสัญญาว่าผมจะดูแลเขาไป ตลอดชีวิตครับ ขอบคุณ ผู้หญิงที่ผมรักที่สุดครับ
คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกอย่างด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
จำใช่ไหมจำได้ใช่ไหมชุดนี้ที่ไปคุยงาน
เธอคือทุกสิ่งจะยอมทิ้งทุกทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอ เมื่อฟ้าให้มาเจอ ให้เธอได้คู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกอย่างด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียว
เธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
Every breath, every hour has come to one step closer.
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
แต่นายอยู่โดดเยอะนะ ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้มันไปไม่ได้ นะ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ไม่อยากจะเจอเธอสักที ไม่ว่ายังไงก็อยากมี สักวัน ไม่อยากรักเราต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ต้องรู้รักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน